สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ว่าในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ คนเกิดวันพุธกลางวันจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันทั้งหลาย ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใคร คนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 เปิดไพ่ขึ้นมา ดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันต้องบอกว่ากำลังจะพบกับความโชคดีในเรื่องงานนะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้นั่นเองครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันไพ่10 เหรียญไพ่ The Sun ไพ่ The Alchemist ครับ 3 ใบนี้จะพูดถึงแนวโน้มที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันครับในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ทำอะไรก็มักจะเป็นดีทำอะไรก็มักจะเกิดผลนะครับ เพราะมีผู้คนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับ อะไรที่เคยเป็นอุปสรรค อะไรที่เคยเป็นปัญหาไพ่ The Alchemist จะพูดถึงการที่คุณนั้นสามารถที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี มีชัยชนะเหนือปัญหาต่างๆ นั่นเองครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันไพ่ The Sun จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องงาน การได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน การได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆโอกาสใหม่ๆบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือว่าการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความก้าวหน้าในสายอาชีพก็เป็นได้เช่นกันในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ใครที่ทำงานนะครับเป็นลักษณะของทำงานกับที่บ้านทำงานกับคนในครอบครัวต้องบอกว่าธุรกิจหรือว่างานที่ทำอยู่ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับการลงทุนการทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับในช่วงนี้สำหรับใครที่อยากจะลงทุนก็ต้องบอกว่าลงทุนไปแล้วจะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจนั่นเองนะครับส่วนใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับในเรื่องของที่ดินซื้อขายที่ดินนะครับทำโรงงานอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าเป็นคนที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานออฟฟิศช่วงนี้การงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของงานจะดีเป็นพิเศษนั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับถ้าเป็นคนค้าขายออนไลน์หรือว่าค้าขายที่มีหน้าร้านช่วงนี้ขายดีนะครับเรียกได้ว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยก็ว่าได้นะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะครับการทำธุรกิจการเจรจาการตกลงการต่อรองใดๆก็ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทก็อย่างที่บอกนะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานโดดเด่นเป็นพิเศษครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันถ้าเป็นคนที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานหางานสมัครงานเท่าไหร่ยังไม่ได้งานสักทีนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้คุณมีเกณฑ์คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันกันบ้างครับว่า 21 จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันกับไพ่7เหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนโตใช้เงินก้อนใหญ่หรือว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องนำเงินเก็บออกมาใช้กับเรื่องบางเรื่องกับสถานการณ์บางสถานการณ์เช่นบางคนอาจจะซื้อรถซื้อบ้านซื้อของชิ้นใหญ่ในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ก็เป็นได้นะครับคนเกิดวันพุธกลางวันครับในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้แม้จะมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากแต่คนเกิดวันพุธกลางวันการเงินยังคงดีการเงินยังคงคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือนะครับเรียกได้ว่ามีเงินพอใช้มีเงินเหลือเก็บนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเคยเก็บเงินไม่อยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้การเงินจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมารวมถึงใครที่กำลังมองหารายได้เสริมนะครับหรือว่ามองหารายได้ช่องทางใหม่ๆก็มีเกณฑ์จะพบเจอกับโอกาสทางการเงินด้วยนะครับทำให้จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับมีโอกาสทางการเงินเข้ามาทำให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมีเงินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับไพ่ The Lovers ครับไพ่ใบนี้สำคัญมากในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันเพราะเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะได้รับคำแนะนำดีๆในเรื่องเงินจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนรอบข้างหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่จะได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันพุธกลางวันใครที่มีปัญหาทางการเงินนะครับหรือว่ามีภาระค่าใช้จ่ายมีภาระหนี้สินนะครับหรือว่ามีปัญหาทางการเงินอยู่ฟังให้ดีเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ คุณมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองจากผู้คนรอบข้างนะครับ หรือว่าจากบุคคลที่ 3 นะครับ หรือว่าเข้ามาให้คำแนะนำดีๆในเรื่องเงินกับคุณ หรือว่าเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงินกับคุณทำให้คุณนั้นสามารถที่จะปลดหนี้ปลดสินได้ บางคนสามารถที่จะนะครับบรรเทาสถานการณ์ให้เบาบางลงไปได้ เรียกได้ว่าทำให้สถานการณ์นะครับหนี้สินที่คุณนั้นมีอยู่นั้นดีขึ้นนะครับก็เป็นได้เช่นกันในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ ใครที่เป็นหนี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนี้เงินกู้หนี้บัตรเครดิตต่างๆเรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ต่างๆนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะใช้หนี้ใช้สินปลดหนี้ปลดสินได้นั่นเองนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับส่วนใครที่นะครับกำลังรอคอยในเรื่องของโชคลาภหรือว่าคิดจะเสี่ยงโชคนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้หากคุณคิดจะเสี่ยงโชคนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับแต่หากจะเสี่ยงโชคนะครับ คำทำนายเมื่อมีไพ่ The Lovers ขึ้นมาเราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นคนที่นำพาโชคลาภมาให้คุณคือคนรักของคุณคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของคุณเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามนี้ก็แล้วกันแล้วก็เสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันเมื่อเราเปิดไพ่ขึ้นมา ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันดูจะไม่สดใสนะครับไพ่5ถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการจากลาการแยกจากการห่างไกล จากคนรัก มีเกณฑ์ที่สถานการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับไพ่9ดาบจะพูดถึงการที่จะพบเจอกับการที่ถูกคนรักทำให้ต้องเสียใจ เสียน้ำตาการโดนหลอกนะครับการมีปัญหาทางความสัมพันธ์การทะเลาะเบาะแว้งการเกิดความขัดแย้งการเกิดปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าตั้งอยู่บนความไม่ไว้วางใจการหึงหวงการเกิดปัญหาความสัมพันธ์ที่มาจากการที่ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณดูจะไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับความรักความสัมพันธ์นั้นตั้งอยู่บนความไม่ไว้วางใจบางคนต้องระวังคนที่นะครับคบหาดูใจกันอยู่อาจจะหลอกให้รักหรือว่าทำให้เสียใจหรือว่าเข้ามาแล้วคาดหวังผลประโยชน์บางอย่างจากตัวเราก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะครับรวมถึงให้ระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่มีเหตุมาจากความไม่ไว้วางใจกันนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วเป็นครอบครัวกันแล้วก็ต้องบอกว่า 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ให้ระวังในเรื่องของปัญหาหึงหวงปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งเรื่องเล็กๆอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะกลายเป็นเรื่องได้แล้วก็มีเกณฑ์ที่สิ่งเหล่านั้นจะนำพาไปสู่การเลิกลาหรือว่านำพาไปสู่การแยกจากได้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับส่วนใครที่ยังโสดอยู่ต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่คงยังจะต้องรอคอยโอกาสรอคอยเวลาที่เหมาะสมต่อไปก่อนนะครับเอาละครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายฟังแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งถอดใจในความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่ที่เป็นอยู่นะครับขอให้คุณนั้นจับมือคนรักให้แน่นๆประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีนะครับแล้วก็พากันก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ในช่วง 21 จนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 นี้ไปให้ได้นะครับเอาใจช่วยในทุกๆความสัมพันธ์ครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญาสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995